สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ต่อเรื่องของเรื่องของคุณทักษิณที่จะมีการได้รับการพักโทษนะครับ
อา ค่ะ
วันนี้เองครับทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะมีการเผยวันปล่อยตัวคุณทักษิณแล้วนะครับ ว่าจะครบเกณฑ์พักโทษเมื่อไหร่ได้ออกทันทีครับ ย้ำว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ต้องติดกำไล อี เอ็มด้วยนะ
อายุเกินเจ็ดสิบ ไงอืม
อ่าไม่ต้องติดด้วยนะครับขณะที่วันนี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปทเนี่ยก็มีการระบุเลยนะฮะโรงพยาบาลตำรวจครับถามหาอาการป่วยของคุณทักษิณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการบอกว่ามีการมอบกล้องวงจรปิดที่มันเสียด้วยจำนวน ห้า ตัว ให้นำไปติดตั้งที่
ประชดหรือเปล่า
<laughs> บริเวณชั้น
<chuckles>
สิบสี่ นะครับและโดยรอบของโรงพยาบาลตำรวจด้วยครับ
ค่ะ เขาบอกว่าก็อาจจะติดนะก็ให้ได้ดูไงพฤติกรรมของคุณทักษิณว่าตกลงยังไงกันแน่ไอ้ห้าตัวเนี้ยค่ะเอาไปดูที่บรรยากาศที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจในช่วงเช้ากันก่อนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คุณพิช- คุณพิชิตชัยมงคลค่ะ แกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปทนะคะ แล้วก็มวลชนจากกองทัพธรรมมีการรวมตัวกันค่ะ เพื่อจัดกิจกรรมนะคะ แสดงข้อเรียกร้องขอเข้าพบนายทักษิณชินวัตร หลังมีรายชื่อว่าได้รับการพักโทษในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยนะคะคุณพิชิตเนี่ยแกนนำคปทก็เปิดเผยว่าการที่คุณทักษิณเนี่ยออกมาพักรักษาตัวนอกเรือนจำอยู่ชั้น สิบสี่ ของทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่ใช่การรับโทษตามกฎหมาย แต่เป็นการใช้กระบวนการยุติธรรมแบบเลือกปฏิบัติ วันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ จึงต้องมีการรวมตัวกันเพื่อขอพูดคุยกับนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เพื่ออะไร เพื่อสอบถามอาการป่วยของคุณทักษิณว่าพร้อมที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วหรือไม่นะคะ เบื้องต้นก็ได้มีการประสานกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการขอพูดคุยอีกทางนึง ซึ่งครั้งนี้ก็ขอส่งตัวแทนมาเฝ้าสังเกตการณ์นะ และจากวันนี้ไปจนถึงวันที่นายทักษิณจะออกจากโรงพยาบาลขอมอบ
ครับ
กล้องวงจรปิดเป็นจำนวน ห้า ตัวค่ะ มอบไปไหน ไปติดตั้งที่บริเวณชั้น สิบสี่ แล้วก็พื้นที่โดยรอบของทางโรงพยาบาลตำรวจ หลังทราบว่ากล้องวงจรปิดของทางโรงพยาบาลเสียทั้งหมด
ครับ ในประเด็นนี้ครับ คุณสหการเพชรนรินทร์นะครับ รองปลัดกระทรวงยุติธรรมในฐานะรักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์มีการเปิดเผยนะครับว่าแนวทางการพักโทษของคุณทักษิณนะฮะ คือเมื่อรับโทษมาแล้วครึ่งปีหรือเท่ากับ หก เดือนเนี่ย หลังจากครบ หก เดือนแล้ววันถัดไปจะเป็นวันปล่อยตัวนะครับ ส่วนแนวปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์จะมีการประสานกับหลายส่วนครับ เนื่องจากผู้ต้องขังมีที่เขาเรียกว่ามีอยู่ทั่วประเทศ หากได้รับการพักโทษแล้วติดวันเสาร์อาทิตย์ จะได้ประสานกับการกุมประพฤติไว้แล้วนะครับ ก็สามารถปล่อยตัวในวันเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าบางที่เนี่ยหากคุมประพฤติยังไม่พร้อมอาจต้องไปปล่อยตัวในวันปกตินะครับ ทั้งนี้ในการพักโทษเนี่ยไม่จำเป็นต้องรายงานต่อศาล เพราะผู้ต้องขังยังอยู่ในคำพิพากษาของศาลครับ และกรมราชทัณฑ์ยังคงปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล จึงไม่ต้องขอออกหมายจับจากศาลนะครับ แต่เป็นการพักโทษในรูปแบบที่ไม่ต้องควบคุมตัวในเรือนจำ สามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้ครับ สำหรับช่วงเวลารับโทษที่เหลืออยู่ตามคำพิพากษาของศาล เจ้าหน้าที่คุมประพฤติจะเป็นผู้กำหนดว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับโทษการพักโทษเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไร มีข้อห้ามอย่างไรครับ และมีข้อที่ต้องพึงระวังอย่างไร รวมถึงเงื่อนไขต่างๆคุมประพฤติจะเป็นผู้กำหนดให้ผู้ที่ได้รับการพักโทษได้ทราบถึงแนวปฏิบัตินะครับโดยคุณสาการบอกว่าเคสของคุณทักษิณนะฮะอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีถือว่าอยู่ในเกณฑ์ตามมติของกรรมการซึ่งระบุว่าผู้ที่เจ็บป่วยอายุเขาเรียกเจ็บป่วยพิการอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปไม่ต้องติดกำไล อี เอ็ม นะฮะและถือว่าอยู่ในเงื่อนไขที่มีการประเมินและมีข้อมูลยืนยันว่าคนในกลุ่มนี้ไม่เคยทำผิดซ้ำครับแล้วก็ยืนยันนะว่าว่านะครับกรมราชทัณฑ์ดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งหมดครับ
ขณะที่คุณชูศักดิ์ ศิรินิลนะคะ สสบัญชีรายชื่อ แล้วก็รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ บอกว่าการตั้งข้อสังเกตการพักโทษของคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาเป็นศูนย์รวมอำนาจของเมืองไทยอีกครั้งหรือไม่ว่าคุณชูศักดิ์บอกว่านะคะ เรื่องนี้น่าเป็นการวิเคราะห์ของผู้ที่สนใจทางการเมืองมากกว่า ทางนี้อยากให้พิจารณาจากในอดีตที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยยืนยันมีความเป็นปึกแผ่นอยู่แล้วค่ะ มีผู้บริหารพรรคไทยว่าจะเป็นกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคก็ทำหน้าที่ด้วยความเป็นอิสระเต็มที่ เมื่อถามว่ามีการประเมินออกมานะคะการออกมาของคุณทักษิณครั้งนี้อย่างไร จะมีปัจจัยกระทบต่อการเมืองหรือไม่ สะเทือนต่อรัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะคะ คุณชูศักดิ์ก็บอกว่าโอ๊ยอย่าไปถึงขนาดนั้นเลยค่ะ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นปึกแผ่นดีอยู่แล้ว นายกนะคะ คุณเศรษฐาทวีสินนะคะทำงานอย่างเต็มที่ ขยันขันแข็งไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ทุกท่านก็เข้าใจว่ามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ส่วนการรับมือกับกลุ่มที่เห็นต่าง การออกมาของคุณทักษิณครั้งนี้นะคะ คุณชูศักดิ์ก็บอกว่าทุกคนมีจุดยืนวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในครรลองของกฎหมายนะ อยู่ในความสงบเรียบร้อย คีย์เวิร์ดที่สำคัญของคุณชูศักดิ์ในครั้งนี้นะคะ เขาเชื่อว่าจะไม่กลับไปเหมือนยุคเหลืองแดงอีกแล้วค่ะ แล้วก็เชื่อว่าการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ยจะทำให้พรรคเพื่อไทยเข้มแข็งขึ้นหรือไม่ คุณชูศักดิ์ก็บอกว่า เอ๊ะ จากประสบการณ์จากความรู้ของคุณทักษิณในอดีตเนี่ยก็เชื่อได้ว่านะคะ คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ถือว่าเป็นบุคลากรของประเทศหากมีข้อเสนออะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็สามารถดำเนินการได้ แล้วก็บอกว่าต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยด้วยนะ ประวัติทั้งพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน คุณทักษิณก็คือศูนย์รวมจิตใจค่ะ เหมือนเป็นพลังใจให้กับพรรคเพื่อไทยให้มีความเข้มแข็งด้วย
ครับในส่วนของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับหัวหน้าพรรคไทยภักดีเป็นการโพสต์ Facebook ครับพูดถึงคำพูดที่นายกนะฮะกรณีเอื้อต่อการพักโทษของคุณทักษิณนะฮะระบุนะครับว่าในคำพูดของนายเศรษฐานะฮะในฐานะนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยแทนที่จะเคลียร์ข้อสงสัยของประชาชนกรณีที่ประชาชนเขาสงสัยเรื่องการใช้อภิสิทธิ์ช่วยนักโทษแต่กลับมาสรรเสริญความดีของนักโทษชายครับที่มีขบวนการเอื้อประโยชน์ให้ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวครับคุณวรงค์หมอวรงค์บอกนะฮะว่าผมดูแล้วคุณไม่เข้าใจความรู้สึกคนไทยผมเตือนไว้เลยว่าการกระทำที่เอื้อต่อนายทักษิณเช่นนี้จะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลของคุณหรือแม้แต่ครอบครัวนายทักษิณเพราะวันนี้คนไทยไม่ได้อยู่หลังเขาแล้วครับนี่ก็คือคำพูดของคุณหมอ
อืม ค่ะ
วรงค์นะครับ
ค่ะ